เข้าไปดูให้ว่าเป็นไรครับ
ไม่ตาย
เฮ้ยเฮียมี ADS
เข้าไม่ได้พี่ติดมิว
อู้
เผาตายเผาตาย
บัณฑิต ทันปะวะ
เข้า ติดมิวเหมือนกันนะไอ้ตรงนั้น
โอเคได้อีกหนึ่ง
กดเลยกดเลยกดเลย
นะครับแพนนะ
ได้ กี่ตัวเนี่ยสี่เนี่ยสี่
สายหาว่ะ
คุณน่ากลัวเลย
มันเล่นโดนอยู่
ไปบ้านของผมโอ้เออ
พี่บูซ้ายสองเลย เอ้ยโอลิกลงไปด้านล่างเขาดิ ตายยังพี่ โอเค
อาร์กติกมีนะ
เฮ้ยอาร์กติกคือที่ไหนวะ
ไม่รู้เหมือนกันว่ะ สวย
พี่เต๋าไม่เห็นน่ากลัวเลย
ระวังมันรัดเนี่ยไม่มีใครดูทางนี่บันไดเนี่ยปิงห้าไม่มีใครดูระวังมันรัดเข้ามา
เอ้าวัด
อุ้ย
ลืมไปดูด้วย
สวย สวย
ทุกคนเมียจะบอก
สวยมาก
พี่อยากรู้ไอ้ห้องต่อยเนี่ยก็เหมือนห้องฝึกต่อยปะ เออต่อยไม่ต่อย เอาไม่โจ้เลยโน่ไม่โจ้อะไม่โจ้อะ
เออ ตกใจหมดเลย
โอ้ยชิต
พี่บัวคือ
อุ้ย
หุย
เฮ้ย เฮ้ย
ซ้ายไหมพี่แบงซ้ายไหมซ้าย โอ้ยพี่
แบงซ้ายจริงๆด้วย
เดี๋ยวมันอะ ล่างข้างล่าง สวย
เฮ้ย
วิ่งมาได้
พี่พีลุกมาดิ
อาริกาโตโกไซมา
พี่ซื้อเกมให้ผมก่อนพี่ซื้อเกมให้ผมพี่ซื้อเกมให้ผม ซื้อเกมให้ผม Cyberpunk
เอ้ยสปายเดอร์นั่น Cyberpunk เล่นทำไม
โอ้สวยสวย
เอาคืนเอาคืนเอาคืน
สวย
ไปแล้วไปห้องนู้นแล้วไปห้องนู้นแล้ว
มิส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 
ดับเบิลมิชไอ้เหี้ยอย่างฮาเอ็ดแม่งลื่น
อยากเห็นเลยคนเกิดเลย
มิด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 โดน
ฮิตฮิตฮิตเหี้ยอย่างฮาเลยอยู่ดีๆเอ็ด
ยังเป็นอยู่เลย
อยากลองดูเพราะแบบคือตอนนี้ไม่ไหวแล้วชื่อเพื่อนชอบบังอ่ะแล้วพอเวลาแบบพอจะรัดอัดหน้าเขาคือแบบอยู่ดีมีเพื่อนเอาชื่อบัง
สรุปความผิดเพื่อน
ไม่ได้ความผิดเพื่อนอะแต่แบบความผิดเกม
ทุกคน แบบยิงทะลุกับยิงทะลุ barricade ไปโดนหัว
เองก็เกินไปว่ะเดี๋ยวเขาหาว่าเองโปรอีก
ฮะเดี๋ยววันต่อมาก็อาจจะเห็นโดนแบน
ระวังระวังโดนยิงฟรี
แป้งรอดมาได้เนี่ยกระสุนเฉี่ยวหัวไป
โอ้โหแม่งมันวิ่งมาพอดี
เห็นแสงขาวปุ๊บก็ไปเลย เชี่ยสเต็ปสัตว์เลย
เดี๋ยววิ่งไปโดนเคมอข้างหลังนะ
เฮ้ยไปหา มันจะต้องไปมันต้องไปวางมันต้องไปวาง หาไอ้ตัววางก่อน
สวย
สวย
อุ้ยทีเดียว
ไอ้เชี่ยเดอะแบก
ตัวแบกที่แท้ทรูอ่ะ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเงียบเงียบ
ปล่อยเล่นเองเลย
รอ
มาแล้วแล้วแหละ
หลับ
โอ้โหหัว
อุ้ยตัวเอฟหลุด
เราไม่ทำอะไรกันเลยผมไม่ทำอะไรเลย
มันไม่เหมือนวาโลนะเว้ยกู้ไปครึ่งหนึ่งแล้วก็ยังค้างไว้อยู่
วาคิลี่อยู่ไซส์เอกับมิล่า
มันวิ่งไงทางนู้นมันวิ่งมานี่
อยู่หลังแบ็คมิลเลอร์มิล่า สวยสวย
โอ้โหยิงแล้วแม่งมัน ทึกว่ะ
เอฟบันไดเคบันไดเคบันได
บันไดขาว
ใช่บันไดเนี้ยบันไดค่ะไม่ต้องว่าระวังตัวไฟฟ้านะ เข้าเลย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 เข้าไปช่วย
ดักไว้ระวังไฟฟ้า
ซัด
สวย
เมื่อกี้ผมจะไปปาดมันไม่ใช่หรอจะเอามีดไปปาดนึกว่า
เอออยู่งั้นแหละ
ดูจนก็ดูจนตายอ่ะ
ไหนขอดูหน่อยดิขอดูมุมนั้นหน่อยเฮ้ย เดี๋ยวว่ะ
ไฮไลท์ ไฮไลท์